ปกติว่าคนปลูกแตงกวาเนี่ยเขาบอกว่าต้องเก็บผลผลิตวันเว้นวัน แต่วันนี้สวนนี้แกมีเทคนิคยังไง ถึงปลูกแตงแล้วนี่ ลูกโตไวเก็บทุกวัน ถ้าวันไหนไม่เก็บมันจะกลายเป็นแตงล้าน
แตงมันจะออกเป็น
ผมจะพิสูจน์ให้ดูว่านี่นะครับ นี่ข้อที่มันสั้นๆนี่เห็นไหมฮะอยู่ประมาณสักจากข้อนี้ถึงข้อนี้นะประมาณสักเจ็ดเซนมีลูกแล้วเห็นไหมข้อดีมันจะมีมีลูกทุกข้อทุกป้องถ้าถ้าไปใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีปนิทองนะไม่ว่าจะหกสามห้าไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยตองเก้านะนี่เห็นชัดไหมมันทำให้ผลผลิตมันเพิ่มขึ้น ถ้าเป็นปุ๋ยตลาดเก็บไปอีกกี่รอบมันถึงตายเครือมันนี่
ถ้าเป็นข้องปลานิลนะมันเดือนกว่า
เดือนกว่าถ้าเป็นตลาดเนี่ย
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวันตาย
หมดแล้ว อืมจะคงไส้อันนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมตะลุยสวนมาที่สวนพี่เกสรขันตีนะครับบ้านหัวนาขามตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นี่มาดูว่าแตงนี่นะครับปกติว่าคนปลูกแตงแตงกวาอันนี้แตงกวาใช่ไหมพี่
แตงกวาค่ะ
แตงกวาเนี่ยเขาบอกว่าต้องเก็บผลผลิตวันเว้นวันแต่วันนี้สวนนี้แกมีเทคนิคยังไงถึงปลูกแตงแล้วนี่ลูกโตไวเก็บทุกวันถ้าวันไหนไม่เก็บมันจะกลายเป็นแตงล้านแตงล้านก็คือแตงตำนะครับลองดูนะครับตามผมมาครับนี่นะครับท่านผู้ชมมาดู ถ้าลูกขนาดนี้ถ้าวันนี้ไม่เก็บเนี่ยเป็นเรื่องแล้วเนี่ย
อืมโอ้โตแล้วนะบ่เห็นนะ
พรุ่งนี้มันจะกลายไปแล้วนี่เนี่ยมันจะกลายไปแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย
อืมมันเป็นลูกใหญ่ละ เป็นเบอร์รอง
นี่เห็นไหม นี่นี่มันเป็นถ้าวันนี้ไม่เก็บนะพรุ่งนี้จะกลายเป็นลูก เกินไซส์นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม
เกินไส้เขาละ
ท่านผู้ชมสังเกตไหม แตงของแกเนี่ยมันจะเกิดทุกข้อทุกป้องแบบนี้เห็นไหม มันจะเกิดทุกข้อทุกป้องเนี่ยเห็นไหม ข้อนี้ก็เกิดข้อนี้ก็เกิดเนี่ยขึ้นมาดูข้อนี้ยังมีนะกัน เนี่ยอ่ามันจะเกิดทุกข้อทุกป้องเลยแตง อืมนี่มาดูนะครับเนี่ย นี่นะดูสังเกตดูนะเนี่ย ข้อนี้ก็มีแล้วนะเนี่ย ถูกไหม
มี มีซ่องก็มี
อันนี้ข้อนี้ก็ออกดอกนี่ข้อนี้ก็ติดลูกเนี่ย
ออกมานอกก็ได้เปลี่ยนแต่
ข้อนี้ก็ติดลูกนะอ่ามันจะออก คือ คือแตงนี่ถ้าเราให้ปุ๋ยสูตรสูง ข้อมันจะยาว แป๊บเดียวมันจะท่วม
อืม
ท่วมแล้วมันจะล้น
อืม
มันจะล้นตรงตาข่ายนี้ผมแนะนำอย่างนี้นะถ้าคนไหนใช้ปุ๋ยปานินทองมันเป็นเคมีอินทรีย์
โอ้ปวดขา
เคมีอินทรีย์เนี่ยก็คือถ้าให้ตองเก้าก็ตองเก้าถ้าท่านไหนเคยให้หกสามห้านะสูตรไม่สูงนะครับแต่เจ๋งนะสูตรไม่สูงนี่ข้อมันจะ
พ่อนั่ง
ข้อมันจะสั้นพอข้อมันสั้นนี่นะข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันขึ้นช้าพอขึ้นช้ามันก็จะเลยอ่าเลยตาข่ายนี่ช้าถ้าใส่เคมีสูตรสูง ยอดมันก็จะพุ่งพอพุ่งเสร็จนี่ตัวนี้จะขึ้นเลยแล้วอ่าแล้วก็ที่สำคัญตัวอินทรีย์เคมีเนี่ยมันจะได้เก็บนานกว่าเดี๋ยวไปถามเจ้าของสวนดีกว่านะครับ มามาคราวนี้จะมาถามเจ้าของสวนว่า ทำไม
เอานี่บ่
ถึงมาใช้ปลานิลทอง แต่ก่อนใช้ปุ๋ยตลาดมันเป็นยังไงแตกต่างกันยังไง
ใส่ปุ๋ยตลาดมันมันบ่เขียวดีเท่าอันนี้เอามาใส่เบิ่งลองเบิ่งเที่ยวหนึ่งแล้วติดใจว่า เออ มันน้ำหนักมันได้
อืมน้ำหนักดี
แล้วก็เออ น้ำหนักดี
อ่า
เออลูกก็ดก
แล้วที่สำคัญเขียวนาน
เขียวนาน
แล้วลูกดก
ลูกดก
แล้วพี่เคยสังเกตไหมว่าแต่ก่อนนี้ใช้ปุ๋ยตลาดเนี่ยอ่าหลังจากเก็บผลผลิตเนี่ยอ่าเราปลูกเนี่ยปลูกมาเนี่ย
อืม
กี่วันเก็บ
เท่ากันหั้นน่ะแต่
สามสามสิบห้าวันนี่แหละ
สามสิบห้าเท่าวันเท่าเท่ากันน่ะ แต่หั้งมันมันน้ำหนักมันลื่นกันหลาย
อ๋อน้ำหนักมันแตกต่างกันเยอะ
ผลผลิตมันได้น้อยกว่า
อืมแล้ววันหลังจากสามสิบห้าวันเก็บนี่ถ้าเป็นปุ๋ยตลาดเก็บไปอีกกี่รอบมันถึงตายเครือมันนี่
ถ้าเป็นของปลานิลนะมันเดือนกว่า
เดือนกว่าเก็บไปเรื่อยๆเดือนกว่า
จ้ะ เดือน จ้าเดือนกว่า
ถ้าเป็นตลาดเนี่ย
ยี่สิบวันก็หมดแล้ว
ยี่สิบวันตาย
จ้ะ
นะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมดูข้อแตกต่างที่พี่เกสรตัดสินใจใช้ปุ๋ยปลานิลทองกับแตง คือถ้าแตงปลูกขึ้นมานี่อายุสามสิบห้าวันถ้าได้สามสิบห้าวันแล้วนะครับถ้าเป็นปุ๋ยตลาดจะเก็บไปได้อีกยี่สิบวันยี่สิบวันถ้าเป็นของปลานิลทองเก็บไปได้อีกสามสิบวันลองดูว่ามีข้อแตกต่างยังไงถ้าเก็บสามสิบวันผลผลิตจะได้เยอะไหม
ก็ได้เรื่อยๆได้
ได้มันก็ต้องได้มากกว่ากัน
ได้ ค่ะ ได้มากกว่ากัน
เพราะว่าคนหนึ่งเก็บยี่สิบวันนี้เครือมันจะแก่ตายเลย
จ้ะ จ้ะเขี่ยมันจะตาย
นะครับ
ตรงนี้ก็ซีบูบตรงกลางอ่ะ มัน
อืม
ลูกมันจะห่วง เอ้ยเขาเอิ้นหยังก็ว่าใบมันจะเหลืองอืม
ใบมันจะเหลืองใบมันจะเหลืองไวใช่ไหม อ่าใบมันจะเหลืองไว
ใบจะเหลือง มันจะมันจะเป็นทุกป้องแล้วก็เห็นให้คะแนงมันออกเยอะ
อืม
ถ้าใส่ปลานิลนะ
นี่นะครับมาดูนะครับ
คะแนง แหนงมันจะออกเยอะ
ผมจะพิสูจน์ให้ดูว่านี่นะครับ นี่ข้อที่มันสั้นๆนี่เห็นไหมฮะ ข้อมันสั้นๆนะครับนี่ไหมเนี่ยข้อมันสั้นๆเนี่ยอยู่ประมาณสักจากข้อนี้ถึงข้อนี้นะประมาณสักเจ็ดเซนมีลูกแล้วเห็นไหมข้อดีมันจะมีมีลูกทุกข้อทุกป้องถ้าถ้าไปใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีปนิทองนะไม่ว่าจะหกสามห้าไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยตองเก้านะนี่เห็นชัดไหมนี่ท่านท่านผู้ชมสังเกตไหมว่ามันจะมีลูกทุกข้อทุกป้องอย่างนี้เลยนี่ก็มีลูกอันนี้ก็มีลูกเห็นไหมมันจะมีทุกข้อทุกป้องเลยมันทำให้ผลผลิตมันเพิ่มขึ้นถ้าเป็นของตลาดเนี่ยมันจะยาวถ้าเจอถ้าเจอข้อยาวๆนี่มันจะทำให้การติดลูกนะมันน้อยแล้วมันตายไว นะ เดี๋ยวผมจะขอความรู้จากพี่เกสรหน่อยพี่เกสรระยะห่างนี้ประมาณสักหรือเมตรยี่สิบเนี่ยประมาณนี้นะ
จ้าเม็ดยี่สิบ
ระหว่างต้นเนี่ยพี่ปลูกเนี่ยพี่หยอดเมล็ดเนี่ย ระหว่างต้นประมาณสักสามสิบเซนได้ไหม
สามสิบเซน
สามสิบเซนแล้วดินก่อนที่จะปลูกนี่พี่ต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไหม
ใส่ค่ะ
ใส่อินทรีย์ปนินทองใส่ปริมาณเยอะเท่าไหร่ก็ได้
ใส่อินทรีย์ รองพื้นก่อนค่ะ ค่ะ
อ่าใส่อินทรีย์ไปรองพื้นไปก่อน
ใส่เยอะเท่าใดก็บ่เป็นหยัง
อ่าแล้วมาหยอดหยอดนี่หยอดกี่เมล็ดคราวนี้
ยอดนี้
มีสองต้นนี่นะต้นนี้มีสองต้น
โอ้ สองต้นสามต้นก็มีค่ะ
อ๋อ สองเมล็ดถึงสามเมล็ดนะครับอืมแล้วก็
ค่ะ
หยอดลงไปแล้วก็ให้ให้น้ำให้ฉ่ำให้มันชื้นก่อนค่อยหยอดเมล็ดเราต้องเมล็ดเราต้องแช่น้ำไหม
จ้า มันจะแตกสม่ำเสมอ บ่แซ่ค่ะ
ไม่ไม่แช่แต่เอาไปคนใส่กับปุ๋ยอินทรีย์ที่มันเป็นโคนๆหน่อย
บ่จ้ะ ค่ะ จ้า
แล้วก็มาหยอดเลย
หยอด หยอดลง
อืมพอมันเริ่มงอกนี่กี่วันแล้วให้ปุ๋ยครับนี่
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเริ่มให้ปุ๋ย
อ่ะ
น้ำนี่ให้ทุกวันไหมครับนี่
ให้ทุกวัน
น้ำต้องให้ทุกวันนะครับแตง
น้ำขาดบ่ได้ อืม
น้ำขาดไม่ได้นะครับแตง
แตงขาดน้ำบ่ได้ ต้องให้ทุกวัน ต้องให้ช้ำด้วย
อืมต้องให้ฉ่ำด้วยนะ
อืม
น้ำให้ฉ่ำเลยกี่นาทีประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหมครับนี่สปริงเกอร์เนี่ย
บ่บ่ บ่ฮอดค่ะไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม อย่างนั้นก็สักสิบนาทีสิบห้านาที
สิบนาทีสิบนาที
อ๋อสิบนาทีแต่ต้องให้ทุกเช้านะครับท่านผู้ชมครับปลูกแตงเนี่ยกี่วันนะพี่ได้เก็บผลผลิตนี่
เดือนหนึ่งนี่นะคะ
เออประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า วันนี่จะได้เริ่มเก็บผลผลิตแล้วแล้วที่สำคัญนี่นะครับที่แปลงสวนนี้เนี่ยเก็บทุกวันถ้าไม่เก็บล่ะครับวันนี้ขี้เกียจ
เก็บทุกวัน ถ้าบ่เก็บจะเป็นลูกโต จะเป็นเบอร์รอง
<laughs> คราวนี้นี่
เราต้องเก็บทุกวัน
ราคามันตก
ราคาก็ตกไม่ได้
ถ้าเราขี้เกียจปลูกแตงไม่ได้นะครับคนปลูกแตงตามท้องตลาดจะเก็บวันเว้นวันแต่ของปลานิลทองเนี่ยโดนบังคับให้เก็บทุกวัน
อืม
แล้วได้เงินทุกวันแตงนี่พี่ปลูกเยอะไหมครับไร่หนึ่งได้ไหม
ไร่หนึ่ง
หนึ่งไร่
หนึ่งไร่แล้วก็ไอ้เล็กนู่นอีกหนึ่งไร่
เก็บไปเมื่อเช้านี้ผมเห็นไปกี่ตะกร้านะหกตะกร้าตะกร้านั้นน่าจะได้ถึง
หกหกตะกร้า ห้า
ห้าสิบกิโลไหม
ห้าถุง ห้าสิบกิโลได้อยู่
ห้าสิบกิโล
จ้ะถุงหนึ่งเพราะว่าสิบกิโล
อ่าตะกร้าละห้าถุงห้าหกสามสิบสามสิบถุงวันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้นะ ช่วงนี้เขาบอกแตงเป็นราคานี่
ลงร้อยห้าสิบแล้วว่าซั่นขึ้นมาแต่เขายังไม่ได้
ถุงละร้อยห้าสิบใช่ไหม
เขายังบ่มาจ่ายเขาจักรอบเท่าหรอก
อ๋อ
เพราะว่าเขาเอาไปเมื่อคืน
ถุงละร้อยห้าสิบ
ไปเบิ่งปลาพุ่นบ่
สามสิบถุงเดี๋ยวมันจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกแปลงหนึ่งนะแต่รู้สึกว่ามันดกมากเลยนะครับพรุ่งนี้ได้เก็บไหมพี่ขนาดนี้นี่
จ้า เก็บค่ะ เก็บ
นี่เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยพรุ่งนี้ต้องได้เก็บแล้วเนี่ยเนี่ย
จ้าเดี๋ยวมันก็โต
พรุ่งนี้ต้องเก็บนะถ้าไม่เก็บมันจะโตเกินไปนะครับนี่เนี่ยมันจะโต
นี่ก็พอเก็บแล้วนะแต่เขาไม่เก็บ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยขนาดนี้คือแตงแตงพวกนี้เขาจะไปกินกับน้ำพริกถ้าพรุ่งนี้ไม่เก็บ
ต้องเก็บลูกเล็ก
ราคาตกก็คือถ้าได้สามสิบถุงถุงละร้อยห้าสิบบาทก็ตกไป สี่พันห้าร้อย เช้านี้รับไปแล้ว สี่พันห้าร้อย นะครับ
จ้า
เนี่ยคือปลูกแตงเนี่ย ถ้าอยากจะได้เงินทุกวันอ่าทดลองนะครับลองอินทรีย์ปลานิลทองเหมือนพี่เกสรเนี่ยแล้วก็มาใส่ปุ๋ยตองเก้าปลานิลทอง ไปจนเก็บเลยเราจะได้เก็บแตงทุกวันนี่เห็นไหมครับ
เดี๋ยว เบิ่งอันนี้ก่อน
นี่ยังมีปุ๋ยอินทรีย์นะครับ <laughs> นี่ปุ๋ยปลานิลทองอ่านะครับกระสอบปุ๋ยปลานิลทองนะครับเดี๋ยวตามพี่เกสรมาจะไปดู
ไปทางนี้ก่อน
ดูฝั่งโน้นนะครับตามมา นี่นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราพิสูจน์เลยว่า
มันเปลี่ยน
ระยะล่องนี่นะครับระยะล่องเนี่ย เมตรยี่สิบนะครับท่านผู้ชมเมตรยี่สิบนะ อ่าร้อยยี่สิบเซนนะเนี่ยนี่มาดูระหว่างต้น นี่ระหว่างต้นนี่ สามสิบเซนเลยนะครับนี่สามสิบเซนเลย ระหว่างต้นนี้กับต้นนี้สามสิบเซน แล้วท่านผู้ชมเคยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอันนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้มันมีสามต้นมันล้มแบบนี้ทำไงพี่นี่
เอาขึ้น
ต้องเอาขึ้นมาให้มันอยู่ข้างบนนี้ใส่ตาข่ายแบบนี้
ใส่ตะข่าย จ้า ใส่ตะข่ายไว้เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเอง
อ่าเดี๋ยวมันก็ไปเอง อันนี้นี่ปลูกมาได้ยี่สิบวันได้ไหมพี่นี่
มันจะไปเอง ยี่สิบวันแล้วค่ะ
ประมาณยี่สิบวันนะครับท่านผู้ชมดู
ประมาณ
นี่ดูว่ายี่สิบวัน การปลูกเนี่ยมันมีหลุมแบบนี้เนี่ยพี่ต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไหม
ใส่ค่ะ
ใส่อินทรีย์พอใส่อินทรีย์อ่าเสร็จแล้วเราก็ปลูกหยอดเมล็ดลงไป
รองพื้นก่อน จ้า
ให้น้ำนี่นะครับ บางหลุมก็สองต้นบางหลุมก็สามต้น เนี่ยปลูกไประยะแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เสานี้เอาไว้ทำอะไรครับนี่
ค้ำตรงเนี้ย
โอ้เวลาตัวนี้เนี่ยไม่ให้หลักนี้มันล้มนะครับ
จ้า บ่ให้รากล้ม
หลักนี้อ่า อันนี้ ปัก ขึ้นอันนี้คือให้ตาข่ายเพื่อให้ให้แตงมันขึ้นปลูกแตงเห็นพี่บอกว่าปลูกประมาณสามสิบห้าวันได้ผลผลิตเลย
ค่ะ
นี่ดูยอดเขานะครับ
มัน นี่มันจะเป็นแล้วนะ
นี่ใบสวย อืม
อยู่เดี๋ยวฮะ เอาชี้ให้เพิ่นเบิ่งบ่เห็นซ้ำบัดนะ
เอ
มันจะเป็นลูกขึ้นมาเลยเนี่ย
อ
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อนี่มีลูกเล็กๆแล้วนี่อันนี้ติดไหมพี่นี่
อ่า จะมี ติดติด
อันนี้ติดใช่ไหม
อ่า
นี่ลูกเล็กๆลูกนี้เลยนะนี่เนี่ยนี่เห็นไหมนี่ตัวนี้นี่เดี๋ยวก็ดอกบานใช่ไหม
จะเป็นลูก ค่ะ
เดี๋ยวดอกก็บานนี่แสดงว่าใกล้แล้ว ประมาณสักสามสิบห้าวันจะเริ่มได้เก็บแล้วจะได้ตังค์ละ
ขึ้น ขึ้นเครื่องนี่ก็เป็น เป็นดอกแล้วนะ ขึ้นเครื่องข้าง
คือถ้ามีที่ประมาณสักครึ่งไร่หรือไร่หนึ่งนี่ ผมอยากให้ท่านผู้ชมมาศึกษาว่าปลูกแตงเนี่ยมันรอบมันเร็วสามสิบห้าวันเก็บเก็บติดต่ออีกกี่กี่วันนะพี่เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งนะครับนี่นี่ลองดูนะครับอีกเดือนหนึ่งแล้วมันก็จะตายตายแต่ส่วนใหญ่ของตลาดที่พี่เกสรตัดสินใจใช้ของปลานิลทองเพราะเพราะว่ามันได้เก็บนานกว่า
เดือนหนึ่ง ค่ะ
ปกติของตลาดสิบ ยี่สิบ
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวันนะครับ
ยี่สิบกว่าวัน
แต่ของปลานิลทองเก็บได้เป็นเดือนและที่สำคัญของตลาดเก็บวันเว้นวัน
เก็บวันเว้นวัน
ถ้าใช้ปุ๋ยตลาดนี่ไปไปดูนะครับไปพิสูจน์ดูนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมกับพี่เกสรนะถ้าใช้เคมีเนี่ยลูกมันจะโตช้าโตไม่ทันเก็บไปวันนี้พรุ่งนี้ต้องงดแต่ของปลานิลทองต้องเก็บทุกวันแล้วสามีไม่บ่นเหรอ
เก็บทุกวัน บ่
<laughs> เพราะว่าสามีเนี่ยเป็นคนเก็บอ่าภรรยาเป็นคนไปขายรับตังค์แล้วคนเก็บไม่ได้พักนะครับต้องเก็บทุกวันถ้าไม่เก็บ
ต้องเก็บทุกวัน
ผมอยากจะถามพี่เกสรหน่อยมีเคล็ดลับยังไงถึงมาปลูกแตงแล้วเนี่ยสามารถเก็บผลผลิตขายได้ทุกวัน
อ๋อ ตอนปลูกทีแรกก็รองพื้นด้วยอินทรีย์
อืม
แล้ว
อินทรีย์ปลานิลทองเนี่ย
อินทรีย์เป็นนิลทองอะค่ะ
อ่าแล้วก็พอเร่งโตก็เป็นใช้ปุ๋ยตองเก้าไป
รองพื้นก่อน ค่ะ ใช้ปุ๋ยตองเก้า
ใส่ไปเรื่อยจนเก็บผลผลิต
ใส่ไปเรื่อยๆจนเก็บผลผลิต
ข้อดีเป็นไงครับปุ๋ยอินทรีย์เคมีปลานิลทอง
ก็น้ำหนักดี
น้ำหนักดี
แล้วก็แขนงเยอะ มันออกเอ่อ
อืม
ข้อ ข้อมันสั้นนะคะ
ข้อมันสั้น
ค่ะ ข้อสั้น แล้วให้ผลผลิตได้เยอะกว่า
ได้เก็บนาน
ได้เก็บนาน
ปกติเคยใช้เคมีเนี่ยหลังจากเก็บผลผลิตวันแรกนับไปอีกกี่วันมันก็ตาย
ไอเคมีอันอื่นนั่นบ่
ครับเคมีท้องตลาดน่ะ
เคมีของตลาดคือยี่สิบมื้อก็เบิดนะคะ
ยี่สิบวันหมด
ยี่สิบวันหมด
ของปลานิลทองนี่เก็บไปได้กี่วัน
แต่ของปลานิล สามสิบวันขึ้นนะคะ
สามสิบวันขึ้นนะครับนี่คือเคล็ดลับไม่ไม่ไม่ยากนะครับคือแตงนี่เป็นพืชที่อ่อนแอถ้าเราใส่อินทรีย์เข้าไปอินทรีย์เคมีเข้าไปนี่จะเห็นข้อแตกต่างกัน
จ้า จ้า
อย่าเพิ่งเชื่อผมกับพี่เกสรนะครับต้นไม้เป็นผู้ตัดสินท่านผู้ชมที่จะปลูกลองง่ายๆลองพื้นด้วยอินทรีย์ก่อนเลยนะครับ
เพราะว่ามันจะเคี่ยวนานถ้ารองพื้นอ่ะ
อืม ใบมันจะสวยใบมันจะเขียวแล้วก็ที่สำคัญข้อมันจะสั้นถ้าอ่าเร่งโตก็ใช้ปุ๋ยตองเก้าเลยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมที่อ่ามีปัญหาเรื่องการปลูกแตงแล้วตายไวปลูกแตงแล้วผลผลิตอ่าได้น้อยเก็บวันเว้นวันได้ฟังคลิปนี้จะได้ความรู้ในการทำสวนแตงนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อผมหรือพี่เกสรนะครับต้นไม้เป็นผู้ตัดสินกรรมการใหญ่คนไม่มีใครกินปุ๋ยมีแต่คนโกหกกันต้นไม้เท่านั้นที่จะบอกเราได้ว่าดีหรือไม่ดีเด้อสิบอกให้
อืม
<laughs>